เวลาผ่านมาใน Genshin Impact เนี่ยนะผมมันก็เป็นเรื่องปกติเนะของเกมที่มีการอัปเดตการเพิ่มฟีเจอร์นู่นนี่นั่นฟีเจอร์อะไรเจ๋งๆที่ทำให้ชีวิตในการเล่น Genshin ของเราเนี่ยค่อนข้างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกสบายขึ้นเข้ามาใช่ไหมแต่ก็ต้องอย่าลืมว่ามันก็มีฟีเจอร์บางอันที่อยู่ดีๆมันก็ถูกลบออกไปจากเกม Genshin Impact ซึ่งบางทีมันก็ดีนะครับผมที่ลบฟีเจอร์พวกนั้นออกไปแต่ว่าบางทีฟีเจอร์นั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเล่น Genshin Impact ได้แบบสบายขึ้นก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพูดถึงฟีเจอร์สมัยก่อนของ Genshin Impact ที่ถูกลบไปแล้วหรือว่าถูกเปลี่ยนแปลงไปกันดีกว่านะครับ แต่ไม่ว่าจะอัปเดตมายุคไหนสมัยไหน ความต้องการเพชรของผู้เล่น Genshin Impact ก็ยังคงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็ขอแนะนำเป็น Richman Shop ร้านเติมเกมถูก ไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนไปเลย เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์ และใน LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันอย่าลืมกด subscribe และทุกคนคิดถึงฟีเจอร์อะไรในสมัยก่อนของ Genshin เนี่ยก็เม้นมาบอกกันได้เลยนะครับ อันแรกเลยเนี่ยผมเชื่อได้ว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยฟาร์ม artifact ของเลื่อนขั้นอาวุธหรือของเลื่อนขั้นสกิลใช่ไหม และพอเวลาเราตีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินไปที่ต้นไม้เพื่อรับ artifact เข้าตัวเรา แต่ทุกคนรู้เปล่าว่าในสมัยก่อน พอเราเดินไปที่ต้นไม้แล้วและกดรับของ artifact ที่เราได้ทั้งหมดก็จะมากองกันอยู่ที่พื้น นั่นทำให้เกิดผู้เล่นพิเรนบางคนที่เอาเวนติกดสกิลลมเป่า artifact พวกนี้ให้ตกเหวไปเลย หรือว่าบางทีเราเล่นตัวละครธาตุลมอยู่ แล้วกดสกิลพลาดเผลอพลาด artifact พวกนี้ตกเหวไปเองก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ในสมัยนี้ฟีเจอร์นี้ถูกเปลี่ยนไปให้เมื่อกดรับไปแล้วของก็จะเข้าตัวเรามาทันที อีกทั้งเรายังสามารถดู stat ของ artifact ที่เราได้มาได้แบบทันทีอีกด้วยนะครับ ก็เป็นหนึ่งฟีเจอร์ที่ถูกเอาออกไปเพื่อดับความหัวร้อนของผู้เล่น Genshin Impact นั่นเอง พอเราฟาร์มของเสร็จเราก็ต้องมีเรซินในการรับของใช่ไหม ซึ่งในสมัยนี้เราก็มีเรซินก็อยู่ที่สูงสุด สองร้อย เรซิน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะทันในยุคที่ Genshin เนี่ยมีให้เราสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เรซิน แต่มันจะมียุคย้อนกลับไปไกลเลยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นยุคที่เราเนี่ยมีเรซินสูงสุดแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เรซินเท่านั้น ก็ได้ว่าฟาร์มบอสสามตัวเนี่ยเรซินก็หมดตัวไปแล้วนะครับ แต่คงไม่ส่งผลเสียอะไรมากเพราะในสมัยนั้นเนี่ยตัวละครในเกมมันก็ยังไม่เยอะมากนะครับ ยังไม่จบกับเรื่องเรซินนะครับผมเพราะว่าเรซินในช่วงยุค หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยช่วงนั้นมันก็จะมีเป็นอีเวนท์ที่เราสามารถรับเพชรได้จากอีเวนต์ใช่ไหมแต่หารู้ไหมว่าเราเนี่ยก็ต้องใช้เรซินในการรับเพชรจากอีเวนต์ด้วยเหมือนกัน ซึ่งถ้าฟีเจอร์นี้ยังอยู่รอดไปจนถึงสมัยนี้ในยุคที่อีเวนต์เนี่ยมีให้เล่นเยอะแยะไปหมดเลย ก็คงไม่พ้นคำสาปแช่งด่ากันตายของผู้เล่น Genshin แน่ๆเลยนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่รู้นะครับผมว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปนั่นคือเมื่อเราเข้าไปที่แคทเธอรีนแล้วเราก็จะสามารถส่งตัวละครออกไปสำรวจเพื่อไปหาของมาจากเมืองต่างๆได้ใช่ไหม ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยระบบนี้ก็ยังจะมีอยู่นะครับผมแต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงนึงเนี่ยที่พอเราส่งตัวละครในทีมเราออกไปสำรวจแล้ว เราก็จะไม่สามารถเอาตัวละครนั้นมาเล่นในทีมได้เลย ซึ่งบางทีแล้วก็เอาตัวละครนั้นเนี่ยไปสำรวจตั้ง ยี่สิบ ชั่วโมงเลย ซึ่งในสมัยนั้นก็เรียกได้ว่าเดือดร้อนกันมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตัวละครในเกมมันก็ยังไม่เยอะทำให้ผู้เล่นในสมัยนั้นก็ไม่มีตัวละครเยอะมาก และบางทีมันก็ไม่คุ้มสำหรับการที่ส่งตัวละครออกไป แล้วก็ได้แครอทมาแค่ไม่กี่ชิ้นเองนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ผมก็เพิ่งมาจำได้ว่าเกมนี้มีระบบแบบนี้ก็คือตอนทำคลิปนี่แหละ ไม่ได้ส่งตัวละครในทีมออกไปสำรวจนานมากเลยนะครับผมแล้วก็ทุกคนล่ะ มีใครส่งตัวละครออกไปเก็บของหรือเปล่าก็เม้นมาบอกกันได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาพูดเรื่องเสียงของตัวละครในเกมกันบ้างดีกว่า เท่าที่เราจำได้นะครับผมมันก็จะมีตัวละครอยู่ สอง ตัวในเกมตอนนี้ที่ถูกเปลี่ยนเสียงไปจากเมื่อก่อน ตัวแรกเลยก็จะเป็น barbara นะครับผมซึ่ง barbara เนี่ยเรียกได้ว่าเปลี่ยนมาประมาณ สองสาม ปีแล้วนะครับผมผู้เล่นยุคใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะไม่ทันเสียง barbara เสียงเก่านั่นเอง ซึ่งเสียงก็จะเป็นประมาณนี้
Let's dance! Let's dance! La la la, ha ha ha! La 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 la. Ready, steady, go! Ready, steady, go! <laughs>
จะเห็นได้ว่าเสียงเก่าเนี่ยค่อนข้างหน่อมแนมกว่าเสียงใหม่มากๆเลยนะครับผมไม่ค่อยแบบหนักแน่นอะไรสู้เสียงใหม่ไม่ค่อยได้ แต่เอาตรงเลยส่วนตัวนะคือค่อนข้างคิดถึงเสียงเก่าพอสมควรเลย ไม่ได้บอกว่าเสียงใหม่มันไม่ดีนะครับผมแต่แค่แบบคิดถึงวันๆว่าที่ barbara มันเป็นเสียงแบบนี้อยู่นะครับ เรื่องเสียงยังไม่จบนะครับผมเพราะว่ามันก็มีอีกตัวละครหนึ่งที่ในสมัยก่อนไม่มีเสียง แต่ว่าในสมัยนี้ก็มีเสียงขึ้นมา ซึ่งตัวละครนั้นก็เป็นตัวละครอย่าง Ad Astra Abyssosque Welcome to the Adventurers Guild ต่อมาเลยก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลย ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยยุค closed beta ของเกม Genshin Impact เนี่ย ในสมัยนั้นเราก็สามารถ drop ของออกจากกระเป๋าของเราได้ ซึ่งจากที่เห็นในคลิปนี้ก็จะเห็นได้ว่าของเนี่ยมันก็ drop เรื่อยๆเปื่อยเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของข้างทาง ของเล่นข้างตัวละคร หรือว่ายาวยัน artifact สี่ดาวห้าดาวก็ drop ได้เหมือนกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ฟีเจอร์นี้ถูกลบออกไปก่อนเกมเปิดตัวจริงนั่นเอง เพราะจากที่เห็นเลยก็คือ artifact ทองเต็มพื้นแบบนี้เนี่ยเกมมันค่อนข้าง lag มากๆเลย และมันอาจจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนของกันระหว่างผู้เล่นต่างๆ ให้นึกถึงกลุ่มเกนชินในวันนี้นะครับผมถึงวันนี้เข้าไปก็อาจจะมีเป็นโพสต์แบบว่าพี่ครับตัวนี้โหดไหมครับอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าฟีเจอร์นี้ยังอยู่ก็คงจะเจอโพสต์แบบ ตั้งรับแฟกห้าดาว เทพไฟ ขอเซตเต็ม อัพเต็มบวกยี่สิบ ราคา inbox นัดรับนภูหน้าฟอนเทน อะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าฟีเจอร์นี้ยังอยู่มันก็อาจจะทำลายความสมดุลของ Genshin Impact ไปตลอดกาลเลยก็ได้นะครับ มาดูฟีเจอร์อะไรเล็กๆน้อยๆกันบ้างดีกว่านะครับผมอย่างเช่นเรื่องของนาฬิกาทุกวันนี้ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยอยากข้ามเวลาสองวันเนี่ยเราแค่หมุนนาฬิกาสองรอบให้มันซ้อนกันแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราเนี่ยก็ไม่สามารถข้ามได้สองวันนะครับผมก็คือเราเนี่ยจะต้องข้ามหนึ่งวันเสร็จปุ๊บก็ออกจากนาฬิกาแล้วกลับเข้ามาในนาฬิกาใหม่แล้วข้ามอีกวันหนึ่งนั่นเอง มันก็เป็นฟีเจอร์เล็กที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปในเกม Genshin Impact นั่นเอง ต่อมาเลยเนี่ยผมก็จะเป็นในเรื่องของยุคแรกๆของเกนชินอีกเหมือนกัน อย่างของอันนี้เมื่อก่อนมีชื่อว่า Prototype Crush ก็ถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็น Prototype Star Glitter หรือว่าสื่อเวททรงกลมสีแดงอันนี้เมื่อก่อนมีชื่อว่า Black Cliff Amulet ก็เปลี่ยนเป็นชื่อ Black Cliff Agate หรือว่าสื่อเวทที่คล้ายๆกันแต่ว่าเป็นสีเหลืองอันนี้ เมื่อก่อนมีชื่อว่า Prototype Malice ก็ถูกเปลี่ยนมาเป็น Prototype Amber นั่นเอง และสุดท้ายนี้ก็จะเป็นอาวุธอย่าง Prototype Animus ก็ถูกเปลี่ยนเป็น Prototype Archaic ที่รู้จักกันในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งส่วนมากการเปลี่ยนมันก็จะเป็นการเปลี่ยนของอาวุธครับนะครับผมซึ่งก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนเพื่อให้ชื่อมันดูเท่ขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเลยขอย้อนกลับไปเรื่องเรซินสักนิดหนึ่งแล้วกัน ในสมัยก่อนสมัยที่ยังมีแต่เมืองลี่เย่กับเมืองมอนสแตทอยู่เนี่ย บอสประจำสัปดาห์ก็มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวใช่ไหม แต่ถ้าเรามาดูในสมัยนี้มันก็มีอยู่หลายสิบตัวมากๆเลย และเรซินที่เราจะต้องใช้ในการเก็บของจากบอสประจำสัปดาห์ในสมัยนี้เนี่ยก็จะเป็น สามสิบ ใช่ไหม แต่ทุกคนสังเกตกันหรือเปล่าว่าเลข สามสิบ เนี่ยมันถูกลดมาจาก หกสิบ เรซิน ซึ่งก็ใช่แล้วในสมัยก่อนบอสประจำสัปดาห์ตัวหนึ่งต้องใช้ หกสิบ เรซินในการรับของ และถ้ารวมกับที่เคยบอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือเรซินเนี่ยมีอยู่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เรซินทำให้เรซินเต็มครั้งหนึ่งฟาร์มบอสประจำสัปดาห์ได้แค่ สอง ตัวเท่านั้นเอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าสมัยนี้มีบอสเยอะแยะมากเลย การลดเรซินมาที่ สามสิบ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถอัพ skill ของตัวละครที่เราชอบได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ และทุกๆคนล่ะ มีใครคิดถึงฟีเจอร์เก่าๆที่ถูกลบไปแล้ว หรือถูกเปลี่ยนแปลงใน Genshin Impact กันบ้าง ก็เมนมาบอกกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าอยากดูเนี่ยสามารถเมนบอกกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย